สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับที่ออสเตรเลียกับที่ปากีสถานก็เกี่ยวพันมาถึงประเทศไทยนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ส่งสารแสดงความเสียใจถึงนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียกรณีที่เกิดเหตุการณ์จับตัวประกันในร้านกาแฟนะครับโดยหนังสือใจความสำคัญระบุว่าได้ทราบข่าวเหตุการณ์จับตัวประกันที่นครซิดนีย์แล้วในนามของรัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทยรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าวและต้องการถ่ายทอดความรู้สึกเสียใจนี้ผ่านนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับส่วนเหตุการณ์กลุ่มก่อการร้ายตาลิบันบุกไปสังหารนักเรียนในประเทศปากีสถานนั้นพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้บัญชาการทหารบกก็บอกว่าตนได้ย้ำงานด้านการข่าวให้ระมัดระวังและติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่อยากให้ประชาชนกังวลมากนักเพราะเหตุดังกล่าวไม่ได้เชื่อมโยงกับสถานการณ์ในบ้านเรารวมทั้งไม่เกี่ยวข้องกับพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยแต่เราก็ต้องติดตามข่าวสารถือเป็นเรื่องสถานการณ์ภายในประเทศของเขาโดยเหตุการณ์ร้ายที่กลุ่มก่อการร้ายบุกไปสังหารเด็กในโรงเรียนนั้นตนเข้าใจว่าโรงเรียนดังกล่าวเป็นโรงเรียนที่มีลูกหลานราชการเรียนอยู่ดังนั้นจึงเป็นเรื่องภายในที่มีพื้นฐานคนละส่วนกันทว่าเราก็ต้องประเมินและก็ติดตามข่าวสารเพื่อความไม่ประมาทเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ เอ่อ ไหนๆพี่ปูก็พูดถึงเรื่องของปากีสถานเนี่ย ขอไปที่เรื่องของปากีสถานเลยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
วันนี้ชาวปากีสถานทั้งประเทศก็เริ่มที่จะไว้อาลัยนาน สาม วันกับเหยื่อผู้บริสุทธิ์ในเหตุการณ์นักรบตาลิบันบุกจับตัวประกันและก็กราดยิงแล้วก็ทำให้มีเด็กนักเรียนเนี่ยเสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คนเนี่ยนะคะ ชาวปากีสถานก็เริ่มฝังศพเหยื่อสังหารหมู่ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ และร่วมกันจุดเทียนไว้อาลัยหลังเกิดโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญค่ะที่มือปืน เจ็ด คนนะคะ ปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะ โดยกองทัพเองเนี่ยก็แถลงว่าการโจมตีอย่างโหดเหี้ยมครั้งนี้ มีผู้ร่วมก่อเหตุ เจ็ด คน ทุกคนสวมเสื้อกั๊กซุกซ่อนระเบิด ลอบตัดรั้วเหล็กลอดเข้าทางด้านหลังของโรงเรียน และบุกกราดยิงในหอประชุมที่มีเด็กนักเรียนกำลังทำข้อสอบกันค่ะโดยที่คนร้ายนั้นตั้งใจฆ่าเด็กบริสุทธิ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขณะที่มีข่าวว่ากองทัพใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ร่วมกับการยิงต่อสู้กับคนร้าย แต่ข่าวนี้นั้นยังไม่ได้รับการยืนยันค่ะ
ส่วนที่มหาวิทยาลัยมหิดลท่านผู้ชมคงจำได้ว่าเคยมีความขัดแย้งหลังจากนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินนั้นได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและมีคณาจารย์บางท่านในมหาวิทยาลัยนั้นไม่พอใจที่คุณหมอรัชตะนั่งควบสองตำแหน่งคือเป็นอธิการบดีของมหิดลด้วยแล้วก็ไปเป็นรัฐมนตรีด้วยโดยอ้างว่าระเบียบของมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตรวมไปถึงว่าคุณหมอรัชตะก็เคยพูดว่าจะทำงานในฐานะอธิการบดีอย่างเต็มกำลังสามารถนะครับในที่สุดก็ทำให้นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินนั้นตัดสินใจ ยื่นจดหมายลาออกจากการดำรงตำแหน่งอธิการบดีของมหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้ก็มีการเลือกกันแล้วนะครับ โดยมีคุณหมอประเวศวสีเป็นประธานการสรรหาผู้เหมาะสมมาดำรงตำแหน่งอธิการบดีของมหิดลนะครับ ได้มาสองท่านก็คือนายแพทย์อุดมคชินทร คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล กับนายแพทย์ประสิทธิ์ผลิตผลการพิมพ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย ในที่สุดและที่ประชุมดูคุณสมบัติด้านต่างๆ ก็มีมติเป็นเอกฉันท์เลือกนายแพทย์อุดมคชินทร คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลต่อไป ตอนนี้ก็รอการโปรดเกล้า ระหว่างรอการโปรดเกล้าก็ให้คุณหมออุดมนั้นรักษาการในตำแหน่งอธิการบดีไปพลางๆก่อนนะครับ
<laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะติดตามกันต่อกับเรื่องของเครือข่ายของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ค่ะ ล่าสุดทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิรินะคะ ก็ได้พูดถึงการโยกย้ายตำรวจในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ที่มีผู้สมัครใจจะขอย้ายเองประมาณ สิบถึงยี่สิบ ราย มีทั้งคนที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเครือข่ายของคุณพงษ์พัฒน์นะคะ บางส่วนแล้วก็บางส่วนก็สมัครใจ ซึ่งไม่ใช่เป็นการย้ายเพื่อการฟอกตัวหรือว่าไปตำแหน่งที่สูงขึ้น เป็นการสลับสับเปลี่ยนทดแทนในตำแหน่งโดยผู้บังคับบัญชาสามารถตรวจสอบประวัติได้นะคะสำหรับกรณีการตรวจสอบข้อเท็จจริงการรับสินบนน้ำมันเถื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนั้นก็ยอมรับว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขจริงค่ะและจากการถอดรหัสจากบัญชีรายชื่อรับสวยตรงกับคำให้การรับสารภาพของผู้ต้องหารวมทั้งจำนวนเงินและก็รายชื่อค่อนข้างตรงกันหลังจากนี้จะมีการออกคำสั่งให้ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งย้ายมาช่วยราชการเพิ่มด้วยค่ะฟังเสียงของโฆษกค่ะ
เอ่อกตลผมไม่ทราบวันแต่แต่ภายในเดือนนี้จะต้องสรุปให้เสร็จครับ
ค่ะอย่างในบชกนี้บางคนเพิ่งมาอยู่ไม่ถึงหนึ่งปี ตรงนี้ต้องมีการขอยกเว้นเยอะไหมคะ ที่ว่าจำเป็นจะต้องโยกย้าย ตรงนี้พอจะมีจำนวนได้ไหมคะ
จำนวนยังไม่ไม่สามารถจะบอกได้ครับว่าเพราะว่าตัวจำนวนรายละเอียดทั้งหมดยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าต้องมีผู้ที่ขอโยกย้ายกรณีที่ ดำรงตำแหน่งยังไม่ถึงหนึ่งปีก็มีพอสมควรเหมือนกันแต่ยังไม่ทราบจำนวนครับ
แต่ทั้งหมดต้องถูกยกย้ายออกใช่ไหมครับไม่ว่าพวกสมัครใจออกเองก็ตามหรือพวกที่ไม่ได้สมัครใจแต่เราก็ต้องต้องดำเนินการใช่ไหมฮะ
คือพวกสมัครใจออกเองก็มีส่วนหนึ่งก็ดำเนินการไปแล้วแต่พวกที่ไม่สมัครใจก็กำลังอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบว่ามีข้อมูลอะไรที่ อาจจะอาจจะ มีส่วนรู้เห็นหรือไม่อะไรเงี้ยครับกำลังดูความหนักเบาของ ของความสัมพันธ์ครับ
พวกสมัครใจที่ว่าดำเนินการมีเยอะไหมครับ
ประมาณ ไม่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 ประมาณสักสิบกว่ารายยี่สิบรายครับ
ตรงนี้คือคนที่เหมือนว่ารู้ตัวว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องใช่ไหมคะถึงมาแสดงความสมัครใจเอง
อ๋อไม่ใช่ทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่การสมัครใจเข้าออกเนี่ยมีปกติของการโยกย้ายอยู่แล้วปกติก็จะมีเจ้าที่ที่สมัครใจขอย้ายไปอยู่เพื่อจะกลับบ้านหรือขอย้ายไปอยู่งานซึ่งตัวเองอาจจะอยากเปลี่ยนงานหรืองานที่ตัวเองถนัดกว่านี้มีอยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าขอสมัครใจออกไปเพราะเพราะความผิด
ต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลเพื่อเป็นการลงโทษไกลๆไหมครับ
อ๋อไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
ตรงนี้เห็นมีปัญหาพูดกันว่าอาจจะเข้าไปเหมือนไปเป็นปัญหากับหน่วยที่เขาย้ายไปไปปิดหัวเขาหรือว่าถูก โยกย้ายไปเอาตำแหน่งสำคัญในหน่วยอื่น
อ๋อไม่ใช่ครับส่วนใหญ่ที่ย้ายไปก็จะเป็นการแลกตัว คือไม่ไม่ได้ไปไปปิดหัวนะครับไปก็เป็นลักษณะไปเพื่อ เพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาไปอยู่ในหน่วยงานซึ่งไม่ใช่หน่วยงานความมั่นคง แล้วก็รับหน่วยงานความมั่นคงหรือว่ารับนับหน่วยงานอื่นเข้ามาเป็นลักษณะสามเส้าเข้ามาเพื่อทดแทนกัน อาจจะไม่สร้างปัญหาในการไปปิดหัวแน่นอนครับ
ค่ะเอาไปที่ข่าวต่างประเทศกันนะคะ มีสองข่าวที่ น่าสนใจนะคะ เรื่องของ ออสเตรเลียค่ะ คือนายคนร้ายที่ชื่อว่านายมานฮารอนโมนิสนะคะ คนร้ายที่จับกุมตัวประกันในนครซิดนีย์เนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่มีประวัติก่อเหตุรุนแรงมาก่อน มีสภาพจิตที่ไม่ปกติ
อืม
มีแนวคิดสุดโต่งเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนายโทนี่แอบบอตก็ยืนยันนะคะว่าจะดำเนินการสอบสวนอย่างโปร่งใสว่าทำไมถึงไม่มีการเฝ้าระวังนายมานฮารอนโมนิสคนนี้ทั้งๆที่ก็มีการตรวจสอบว่าเขามีความไม่ปกติอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วก็จะมีการทบทวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย แต่ขณะเดียวกันค่ะตำรวจในซิดนีย์เองเนี่ยนะคะก็พยายามเฝ้าระวังเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นตามสถานที่สาธารณะสนามกีฬาย่านขนส่งมวลชนไปจนถึงช่วงปีใหม่นะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีข่าวกรองว่าจะมีเหตุการณ์ซ้ำอีกก็ตามแต่ก็เชื่อว่าคนเนี่ยก็ยังคงหวาดระแวงอยู่ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็เข้าตรวจสอบแล้วก็เฝ้าระวังเหตุอย่างเต็มที่ค่ะไปกันที่ญี่ปุ่นนะคะเกิดหิมะตกหนักในหลายพื้นที่บนเกาะฮอกไกโดมา
ขวัญผวา
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นไปไม่ได้ค่ะเครื่องบินหยุด
ไปได้
เฮ้ยไปได้
บิน
มีนะแหม รีบจองกันมานะ
ค่ะจองได้อยู่นะคะเพราะว่าไม่ได้เดินทางช่วงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้สายการบิน All Nippon Airways แล้วก็ Japan Airlines ต้องยกเลิกเที่ยวบินทั้งในประเทศแล้วก็เที่ยวบินระหว่างประเทศอย่างน้อยเกือบเกือบสามร้อยที่นะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องพยายามกำจัดหิมะออกจากถนนและก็รถซึ่งมากถึง ห้าสิบ คันนั้นติดอยู่ในหิมะที่สูงกว่า เจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ
เป็นเรื่องปกติครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับเหมือนบ้านเราเวลาเข้าหน้าฝนเนี่ยบางทีเราก็ต้องยกเลิกบางเที่ยวบินเพราะว่าสภาพอากาศนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปที่หนองหานกุมภวาปีอุดรธานี
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะที่สุดกับการไปเที่ยวชมความงดงามของดอกบัวแดงที่บานเขาเรียกว่าทะเลบัวแดงไปดูกันครับ
อืม
หนองหานจากหนองน้ำธรรมดาในอดีต ถูกธรรมชาติรังสรรค์ให้กลายเป็น ทะเลแห่งดอกบัวแดง ในปัจจุบันตั้งอยู่ที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่บนพื้นที่ สองหมื่น สองพันห้าร้อย ไร่ ได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์นก พันธุ์ปลา และพืชน้ำจำนวนมาก อีกทั้งมีระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์ ให้ชาวบ้านที่อยู่อาศัยได้พึ่งพาเป็นแหล่งอาหาร ความพิเศษของหนองน้ำแห่งนี้ อยู่ที่การเบ่งบานของดอกบัวแดงเต็มท้องน้ำ ตลอดเดือนตุลาคมจนถึงเดือนมีนาคมของทุกปี โดยเดือนตุลาคม ดอกบัวจะเริ่มแตกใบและออกดอกตูม ดอกบาน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดอกบัวแดงออกดอกมากที่สุดในเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ และค่อยๆลดปริมาณลงในเดือนมีนาคม ดอกบัวแดงส่วนใหญ่จะบานในช่วงเช้าตรู่จนถึงเที่ยง จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การเก็บภาพความประทับใจ จากการออกดอกบานเต็มท้องน้ำสุดลูกหูลูกตา จึงเป็นที่มาของคำว่า ทะเลบัวแดง
สวยเนาะ
ตอนนี้มีคนไปเที่ยวเยอะแยะเลยดูใน Facebook นะฮะถ่ายรูปกันมาเต็มเลยนะครับตัวหนองหานกุมภวาปีเนี่ยมีตำนานว่าทำไมจึงเกิดหนองน้ำใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้
อืม
อืม
ว่าด้วยหนุ่มสาวคู่หนึ่งรักกันแล้วก็มันดันไปกินเนื้อกระรอกเผือกเข้า
อืม
ไปฟังกันเด็กไปดูกันดีกว่านะว่าตำนานที่มาเป็นยังไง
ความน่าสนใจอีกจุดหนึ่งอยู่ที่ตำนานรักพญานาค ที่เล่าขานกันมาช้านาน ระบุว่านางไอ่คำเป็นธิดาของพระราชาเมืองขอม ซึ่งมีสิริโฉมงดงามเป็นที่หมายปองของเจ้าชายเมืองต่างๆ มีอยู่ปีหนึ่ง เมืองขอมประสบปัญหาฝนแล้ง เจ้าเมืองขอมจึงจัดการแข่งขันบั้งไฟเพื่อเสี่ยงทายขอฝน โดยมีกติกาอยู่ว่า หากบั้งไฟของใครขึ้นสูงที่สุดจะยอมยกธิดาให้เป็นภรรยา มีเจ้าชายหลายนครเข้าแข่งขัน รวมทั้งท้าวผาแดงแห่งเมืองผาโพง และท้าวพังคี โอรสของพญานาคในนครบาดาล บั้งไฟของพังคีไม่ชนะ แต่พังคีได้ยนโฉมนางไอ่คำ ก็ไม่สามารถถอนใจรักได้ จึงปลอมตัวเป็นกระรอกเผือก วิ่งเข้าไปในสวนดอกไม้ของนางไอ่คำ ด้วยเคราะห์กรรมแต่ชาติปางก่อน นางไอ่คำเกิดอยากกินเนื้อกระรอกเผือก จึงสั่งให้นายพรานไปตามล่ามาปรุงอาหาร และนายพรานก็ยิงกระรอกเผือกได้ ก่อนตาย พังคีได้อธิษฐานว่า ใครก็ตามที่ได้บริโภคเนื้อของตน จงจมน้ำตายในบาดาล นางไอ่คำได้นำเนื้อกระรอกมาปรุงอาหาร และแจกจ่ายให้ประชาชนทั้งเมืองกิน ในคืนนั้นเอง เกิดพายุฝน แผ่นดินไหว น้ำท่วม พัดพาผู้คนลงสู่หนองหานและท้องบาดาล ท้าวนาคราชบิดาของพังคี โกรธที่โอรสถูกฆ่า จึงพาพญานาคจากเมืองบาดาล ออกอาละวาดถล่มเมืองขอมจนสิ้น ส่วนท้าวผาแดงเมื่อเห็นเมืองขอมถล่ม จึงพานางไอ่คำขึ้นม้าควบหนีไปทางทิศเหนือ หนีน้ำและบรรดาพญานาคที่ตามพ่นไฟไล่หลังมา แม้ตัวจะหนีพ้นไป แต่ทั้งสองหามีความสุขไม่ เพราะวิญญาณแค้นของพังคีได้วนเวียนมาทวงความแค้นทุกๆชาติไป
โอ้โห
นี่คือตำนานที่มาของบึงน้ำแห่งนี้ฮะ
ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบรักโรแมนติกที่ไหนได้กินซะงั้นน่ะ
ครับ น่ากลัวมะ
กินกระรอกเผือก
ผมรู้แล้วเมื่อปีห้าสี่ต้องมีนายกรัฐมนตรีใครบางคนไปแอบกินกระรอกเผือกแน่เลย
อืม
น้ำเต็มประเทศเลย
นึกนึกว่ากินชายเผือก
เอาหมดเวลาแล้วว่ะ
<laughs> ไปลุ้นบอลกันลุ้นบอล
ไปดีกว่า
ไปดูฟุตบอลกันนะคะ
กัน
ตอนนี้พี่ต้นไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วค่ะ
ครับ อยู่ครับตัวก็ยังอยู่ เนื้อก็ยังอยู่
อ๋อแต่ใจไปแล้วนะคะเชียร์ฟุตบอลกันค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มสิบนาทีค่ะ เราสามคนและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 他没办法自己。
加油加油！